อ้าวเริ่มนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองความจำตอนเด็กๆ เราเคยกวนลอดช่องไทยโบราณกับคุณแม่ แม่ก็คือยายมิ่งค่ะ นี่ก็คือตำรับยายมิ่งเท่าที่จำได้นะคะ จะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูกันค่ะ เอาใบเตยค่ะ เราเดี๋ยวเราจะปั่นใบเตยกับน้ำปูนใสนะคะ
ทำไมต้องปั่นกับน้ำปูนใสคะ
ปั่นกับน้ำปูนใสเพราะว่ามันจะทำให้ลอดช่องเป็นตัวค่ะ น้ำปูนใสก็คือน้ำปูนแดงที่ทานกับหมากนะคะ แต่ไม่ต้องใส่สีเสียดไม่ต้องใส่อะไรนะคะนี่แล้วก็ เค้าไว้หนึ่งคืน เค้าไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอาแต่น้ำใสๆมันอะมาค่ะ
ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ เริ่มต้นการกรองนะคะ ใช้ผ้าขาวบางในการกรองค่ะแล้วก็มีไอตัวรองตัวนี้อีกอันนึง
ขนมไทยนะ ขนมไทยเนี่ยค่ะผ้าขาวบางไม่ได้เลยค่ะ มันต้องกรองแป้งกรองอะไรอะ ทุกอย่างอะ แทบจะมีผ้าขาวบางทุกตัวเลยค่ะขนมไทย นี่แหละค่ะคือน้ำสีลอดช่องแท้ๆ เอาแต่ น้ำ กากไม่เอา นี่เราก็จะได้น้ำกองอย่างนี้นะคะ
โอ้เขียวมากๆ อืมหอมกลิ่นใบเตย
เราจะนวดแป้งกันก่อนนะคะ เราจะไม่ละลายทีเดียวค่ะ เพราะมันจะทำให้แป้งไม่เนียน แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งแก้ว ต่อน้ำปูนใส สี่แก้ว
น้ำปูนใสก็คือไอ้เจ้าน้ำเขียวๆที่ผสมกับใบเตยไว้แล้ว
ที่ผสมแล้ว ค่ะ นี่เราก็จะมาค่อยๆนวด ค่อยๆก่อนนะคะ นวดคล้ายๆบัวลอยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆ
เตาโบราณหลังบ้าน เก่าจนสนิมขึ้นหมดแล้ว
เราไม่ค่อยได้ใช้ก็ใช้เตานี้เราใช้แต่เวลาตรุษจีนสารทจีน ต้มไก่นึ่งไก่ เนี่ย นวดคล้ายๆขนมบัวลอยค่ะแต่บัวลอยจะใช้แป้งข้าวเหนียว อันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยต่อ น้ำปูนใส บวกใบเตยสี่ถ้วย ถ้าใครจะทำสีอื่นก็ได้นะคะดอกอัญชันก็ได้ค่ะ หรือสีขาวก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยแต่น้ำลอยดอกมะลิเอา เนี่ยค่ะ
แต่เราก็จะมีภาพจำไง ยังไงลอดช่องมันก็ต้องสีเขียว
เนี่ยค่ะ
แต่ถ้าเอาสวยงามก็อาจจะทำหลายๆสีอย่างเงี้ยค่ะ มีถ้วยหนึ่งมันก็จะสวยๆหน่อย
นี่ค่ะเห็นไหมนวดคล้ายๆแป้งบัวลอยนี่เราก็ค่อยๆเติมน้ำลงมาค่ะ เติมน้ำลงมา
เอาเท่าไหร่
ค่อยๆคลายมันไปค่ะ
พอแล้วบอก
อ่าพอ ค่อยๆคลายค่อยๆคลายให้มันเป็นน้ำอะค่ะ แล้วมันแป้งมันจะเนียนไม่เป็นไม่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 เป็นไต ถ้าผสมไปเลยแป้งมันจะเป็นไตลูกๆอะค่ะ แต่บางคนก็จะใช้ผสมไปเลยแล้วมาคนเอาเนี้ยบางทีแป้งมันก็จะเป็นลูกๆไต
ใช้เครื่องทำไอ้นี่ได้ไหม ปั่นแป้งขนมเค้กอะ
ๆไม่ได้
ทำไมอะ
นี่มันขนมไทย เพราะว่าปั่นแป้งขนมเค้กได้ไงเดี๋ยวมันจะเหลวเปลวเลย เติมน้ำเข้าไปมาเติมมาอีกค่ะ
อ๋อ
หมดแล้วค่ะ
หมดเลยเนาะ
ค่ะ เพราะอันนี้มันแป้งมันเราได้ผ่านการนวดแล้วมันไม่มีไตแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมเยอะได้ ค่อยเติม มันจะไม่มีไตแล้วมันจะไม่เป็นก้อนไตขาวๆแล้ว แต่ตอนรุ่น แม่รุ่นเยมิ่งนะคะเขาจะใช้แป้งสดค่ะ คือแป้งสดก็คือเอาข้าวเจ้าเนี่ย ไปให้เขาโม่ หรือเราโม่เองก็ได้สมัยก่อนมีโม่ก็โม่เองค่ะหรือตอนหลังเขามีคนรับจ้างโม่แล้วก็ไปจ้างเขาโม่ แล้วก็มาทับน้ำไว้หนึ่งคืน เอาของหนักๆค่ะเช่นโม่เงี้ยทับถุงแป้งไว้ หนึ่งคืนแล้วเช้าถึงมาละลายแบบนี้ เช้าถึงมาค่อยละลายแบบนี้แล้วก็ทำเป็น ลอดช่องค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะคะแป้งแห้งมันก็ใกล้เคียงกับแป้งสดมากแล้ว ตอนนี้คุณภาพคนก็เลยใช้แป้งแห้งหมดค่ะ แล้วกรอง
ลองด้วยผ้าขาวบาง
กรองเอาเศษอะไรเล็กๆน้อยๆออก ขนมไทยส่วนมากมันต้องกรองอยู่แล้วค่ะ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่ากรองหลายรอบ เมื่อกี้เราก็กรองน้ำใบเตยไปแล้ว
เริ่มขั้นตอนการกวนกันค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ
เปิดไฟค่ะ เปิดไฟปานกลาง
ไฟปานกลางนะคะ
กวนจนฝ่าแป้งจะใส เดี๋ยวมันจะหนืดก่อน เดี๋ยวมันจะหนืดไปก้อนก้อนก่อน แล้วถึงจะคลายตัว คลายตัวใส แล้วถึงจะไปเทได้ค่ะ
ถ้าสีมันเขียวไม่พอก็ใช้สีผสมอาหาร
เติมได้นิดหน่อยค่ะ
เติมได้นิดหน่อยเนาะ
แป้งใสๆอย่างนี้นะคะ มันจะเดือดเป็นปุดปุดปุดใหญ่ๆอะค่ะ ถือว่าใช้ได้ ค่ะ กับวัสดุที่เราเจาะรูแล้ว
ขั้นตอนการเทลอดช่องค่ะ อันนี้เป็นกระป๋อง ดี ไอ วาย นะคะ เอามาเจาะรูข้างตูดแล้วก็เทเลย ข้างล่างนี่คือน้ำปูนใสหรือว่าน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา น้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นธรรมดา
ให้มันให้มันจับตัว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนน้ำเย็นถึงสามครั้งนะคะ เพราะว่ามันขุ่นแล้วเดี๋ยวลอดช่องจะไม่เป็นตัวค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะให้ตัวผอมกว่านี้ต้องตั้งใกล้ๆน้ำค่ะ อันนี้เราตั้งสูงไป
อ๋อ
เราตั้งสูงไปเพราะเราไม่มีคนช่วยค่ะ
กดตัวกดก็ ดี ไอ วาย เหมือนกันค่ะ ถ้วยกับฝากระป๋องเอนชัว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่พอ
นี่ ถ้าเราจะเนี้ยอย่างนี้มันจะยาวค่ะ ถ้าใช้มีตัวกด
ถ้าถ้ามีตัวกดจะเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นตัว
นี่
โอ
ก็จะมีตัว้ยาวๆอย่างนี้ แล้วก็ตั้งเราก็ตั้งใกล้ๆน้ำ มันก็จะสามารถกดได้
อันนี้คือลองตั้งใกล้ๆน้ำดู
ตัวยาวค่ะ นี่เราตั้งสูงไปเพราะเราไม่มีคนช่วยค่ะ
อ๋อ โอ้ นี่ไงยาวแล้ว อันนี้คือลอดช่องปกติค่ะ
เนี่ย
ลอดช่องก่อนหน้านี้ <laughs> คือลอดช่องสมบูรณ์ อ้วนมาก
หมดแล้วค่ะ
หมดแล
นี่คือเราใช้อุปกรณ์ทั่ว
้ ว อ๋อ
ที่มีอยู่ในบ้านไม่ได้ซื้อเลยค่ะ เนี่ย
ถ้ารู้อย่างนี้ก็คือช่วยกันค่ะ สองคน คนนึงเทแป้งอีกคนนึงกด
อืม คอยกดแล้วมันจะตัวยาวค่ะ
ก็จะได้ตัวที่แบบสวยๆ
มันจะกดปล่อยกดปล่อยให้ตัวมันยาวได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือ เราทำแบบที่บ้านกันเอง เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนน้ำนะคะเปลี่ยนน้ำนะคะ
แป๊บนึง
เราต้องใช้น้ำเย็นค่ะ
อุ้ยตัว มันก็ยังไม่ทันจับตัวดีเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับขั้นตอนการกวนตัวลอดช่องสูตรของยายมิ่งนะคะ เท่าที่ดูคุณผู้ชมก็จะเห็นจุดที่ควรปรับเปลี่ยนเนาะ อย่างเช่นเราควรจะตั้งกระป๋องในการกดตัวลอดช่องให้อยู่ใกล้น้ำมากขึ้น เพื่อให้ตัวมันสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ตัวแท่นกดในการกดไม่ปล่อยให้มันไหลลงมาเองเนาะในคลิปเนี่ยเราได้โชว์ตัวอย่างการทำผิดพลาดให้คุณผู้ชมดูนะคะ ถ้าปล่อยให้มันไหลลงมาเองเนี่ยมันจะกลายเป็นลอดช่องตัวอ้วนๆกลมๆไม่ยาวสวยเหมือนในท้องตลาดเนาะ ส่วนเรื่องน้ำกะทิให้ทุกคนลองเปิดสูตรใน YouTube กันดูอีกทีนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจผ่าน Facebook กดไลค์ กดแชร์ หรือใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ